ก็มาโดยบ่ได้เจตนาว่าสิได้มาขอเลขดอก แต่ว่าก็คือได้ยินข่าวว่าสิลงเอาเลขกับจอมปลวกนะครับ แต่ว่ามาก่อนเวลาเผอิญว่าได้ยินข่าวนะครับ ว่าพระอาจารย์นี่ได้ตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ผ่านมาแม่นๆว่าซั่นก็เลยอยากสิมาขอกับพระอาจารย์ เพื่อสิเอาไปแบ่งปันกับ FC ท่านผู้ชมเพิ่นครับ
พระบ่ได้ให้เลขดอก แต่ก็เดี๋ยวสิให้ผีบอกเอา
อ๋อ
มันผิดศีล
ครับผม เอา
ก็ไปตีกันเอาเองประมาณ
ก็เป็นงวดให้ผีเพิ่นให้มาจักงวดแล้วครับ
ท่านครับสำหรับว่าหลวงพี่เองก็เคยให้เลขถูกมา7งวดเด้ตอนเป็นโยม
ตอนเป็นโยม
อันนี้มาบวชนี่ก็เมื่อวานนี่ก็บอกเลขลาวเพิ่น706มันก็ออก706
ห่วย
บัดนี้เพิ่นเลยมาขอหวยไทย
หวยหยังก่อนครับ
หวยไทยงวด
อ๋อครับผม แต่หวยไทยนี่พระอาจารย์เคยให้7งวดติดเลย
เคยอยู่ให้
7งวดซ้อนเลย
ซ้อนเลยแม่นบ่
ให้ตัวเดียวบ่ได้ให้หลายนำ
ให้ตัวเดียว7งวดซ้อน
7งวดซ้อน
เออ
มีหน้าเฟซมีหยังอยู่ตอนเคยให้
เออโดนเราไปพระอาจารย์
ก็บ่โดนปานใดเด้
ครับผม
ให้ถือมาเรื่อย
ในงวดที่ผ่านมานี่เข้าบ่ครับ
ๆเข้า แต่ก็บ่ได้ลงบ่ได้ดังบ่ได้บ่มีผู้ใดเฮ็ดนะเฮ็ด
ครับผม
ทิ่มไว้แล้วก็ซื้อเจ้าของแหน่แล้วก็ลงหน้าเฟซไว้ซื่อๆมันหักออกอีหลี
มันออกอีหลี แล้วก็บ่มีไผฮู้ว่ามันสิออกหยังเนาะแต่ว่าเผอิญว่าเลขที่เฮาลงมันดันไปออกตรงกับเลขรัฐบาลมันออก
เขาเอิ้นผีทักผีบอก
อืมอ่า
อันนี้ก็คือสิมาเอาจอมปลวกแม่นบ่อยากถามที่ไปที่มาแม่นบ่
ครับ
ก็คือเพิ่นสิสร้างศาลา
อืม
เพิ่นอยากสร้างศาลาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ศาลาตรงนั้นก็เสา44ต้น
โอ้
วัดบ้านแคนน้อย ทีนี้ก็เลยมาหลวงพี่โยมพระแน่นี่แหละมากวดเดินมานั่นมานี่ก็เห็นจอมปลวก มันคือขึ้นแปลก
อืม
ๆคันอยากให้สร้างศาลาบ่อยากเฮ็ดศาลาแล้วบ่คันเฮ็ดศาลาแล้วอยากสร้างศาลาแล้วมันก็ขึ้นมาอีกก็นะ
อืม
มันก็เลยขึ้นบ่เซา
อ๋อขึ้นโดนเราไปครับ เห็นโดนเราไปครับจอมปลวก
เห็นว่าสิว่าสร้างแล้วมันก็ขึ้นเลยบัด
บ่
มันบ่ได้แต่แรกมันก็เป็นธรรมดาอยู่แหล้วพอแต่บอกว่าสิสร้างมันก็ขึ้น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 
อ๋อบอกว่าสิสร้างก็ขึ้นขึ้นขึ้นเลยแม่นบ่
แม่น
อืม
กลายเป็นแบบว่า เขาเป็นเทพเทวดานะตอนนี้คือรุกขเทวดาเพิ่นไปอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันจะมีเทพมีเทวดารุกขเทวดา ที่อยู่แบบนี้มันแปลก อะไรก็ช่างนะ
ครับ
ต้นไม้ธรรมดามันก็ธรรมดา ต้นตะเคียนเห็นบ่ใหญ่ปานใดก็ช่างบ่เหลื่อมบ่เงานั่นต้นนั้นบ่มีนางตะเคียนเดะ
อื
แม่น
ม
นี่คือกัน
ครับ
จอมปลวกนี่คันเป็นจอมปลวกธรรมดาก็สิแบบหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือมันบ่ธรรมดาล่ะ
อืม
คือมีเทพมีผีมีรุกขเทวดาอยู่
ครับเมื่อกี้ผมย่างเข้าไปนี่คล้ายๆกับว่ามีคนแนมมา มีตาสองหน่วย มีดังแล้วก็มีปากเด้
หน้าคนเลย
แม่นคือหน้าคนนี่แหม
หน้าคน
อืม ผมเคยไปเว้ากับอาจารย์หลายๆอาจารย์เพิ่นว่ารูปปั้นหรือว่าอิหยังที่สร้างไว้นี่มันจะมี ของมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสิ่งสถิตอยู่แม่นบ่ครับ
แม่น
อืม
ทุกอย่างถ้า สร้างถูกที่อยู่ถูกทางทุกอย่างที่ มันอยู่แล้วสบายใจเขาสงบร่มเย็นคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นป่าปฏิบัติธรรม ปริวาสเพราะฉะนั้น สิ่งที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ดีทั้งนั้น
ครับ
แม่นครับ ก็เจริญพรกันได้โชคได้ลาภมื้อแลง ก็อย่าลืมมาสร้างวัดช่วยกันแหน่เด้อ เพิ่นสิให้อยู่
<laughs> อ๋อ
แต่อย่าขอหลายคน
อืม
ให้คนปีมะโรงมาขอจักสามคน
ปีมะโรง
แม่นปีนี้เป็นปีงูใหญ่ มันเป็นปีของเขา
อื มต้องเอาคนปีมะโรงมาขอว่าซั่นเถาะ ห่วย มีบ่ล่ะซุมื้อนี้มานี่ <laughs> สิมีคนปีมะโรงบ่ล่ะ
แต่ว่าก็แล้วแต่ดวงแต่โชคผู้ใดดอก
อื
ของหมู่นี้ผีบอกหนคนบอกขึ้น
ม อืมอันนี้นี่ย้อนกลับมาเลขของพระอาจารย์นะครับ อ่า
เลขของพระอาจารย์
เว้าที่ไปที่มาให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือบ่คิดว่ามันสิออกหั้นล่ะ
อืม
ก็คือ เฮ้ย ฝันเว้ยจั่งซี้
ครับ
ก่อนสิมาบวชนี่ก็ฝันเห็นพญานาคเก้ามื้อ
อืมอันนี้ ฮอดก่อนที่มาบวชเนาะ มันมีเสียงบ่ผมยังงงอยู่
ครับ
ไม่ผมผ่านหมด
นอท่านเบิด
ก่อนที่พระอาจารย์จะมาบวช จักมื้อครับได้ฝัน
เก้ามื้อ
ก่อนสิบวชเก้ามื้อ
ฝันเห็นพญานาคเก้ามื้อั
ฝ นเห็นพญานาค
แม่น
เก้ามื้อเลยบ่
กับยมทูตแม่น9 วันติด
เก้ามื้อติดฝันเห็นพญานาคกับ อิหยังก็
กับยมทูต
ยมทูต
แม่น
ฝันเห็นแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหน่อย
คืนแรกเลยเป็นพญานาค เจ้าของนี่ว่ายน้ำว่ายน้ำอยู่
ครับ
ว่ายว่ายไป จู่จู่เป็นหัวงูขึ้นมาสวนเราขึ้นไป แล้วเอาเราไปวางไว้อยู่หน้าโบสถ์ แล้วก็มุดลงน้ำหายไปเลย
อ๋อคืนแรก
เราแนมขึ้นไปเราก็เห็นหลวงพ่อเป็นพระองค์ดำดำสิวเข้มเข้มยืนอยู่หน้าโบสถ์ที่มีหัวสิงโต อยู่สองอันคืนแรก คืนที่สองขึ้นมาปุ๊บเป็นโค้งต่อหน้าปุ๊บเราก็เอามือลูบปุ๊บก็มุดหายลงไป
เอาหัวขึ้นมาหาพระอาจารย์นี่นะ ไอ้นั้นตอนนั้นบ่ทันได้บวชแม่นบ่
บ่ทันได้บวชคือฝัน
อ๋อ ฝันเออ
ความฝันคือเป็นคนนี่แหละเป็นโยมนี่แหละ
เป็นโยมเออ
ก็ฝันแล้วก็เห็นเป็นพญานาคมาหา
นี่ขึ้นสอง
แม่นคืนสามก็มาแบบสไตล์เดียวกันแหละแต่สิมารูปแบบใดแต่เห็น
อืม
จนมาคืนหกคืนเจ็ดนี่สิเป็นงูธรรมดาแหละแต่ว่างูใหญ่เดะบัดนี้
ครับ
งูใหญ่มาเกี่ยวแหน่มาหยังแหน่ คืนสุดท้ายเห็นยมทูตพร้อมแล้วก็เห็นพญานาคมา
อืม ครับ
ก็เลยจุดธูป16ดอกอยู่หน้าประตูทางเข้าบ้านก็เลยว่า สาธุเด้อคันสินิมิตฝันอิหยัง เกี่ยวกับหยังสิให้บวชบ่คือไปส่งอยู่หน้าโบสถ์หรือสิให้เฮ็ดจั่งใดน้อ
ครับ
ก็มาบอกกันเด้อเพิ่นก็เลย บวชบวชบวชว่าซั้น
อ๋อ
บอกข้างหูนะ
ไอ้เสียงผู้ใดครับคำว่าบวชบวช
บ่รู้คือกันตอนเราหลับอะ
อืมเสียงกระซิบบ่
อ๋อ
เสียงกระซิบเป็นคือจั่งคนบอกบวช ก็เลยได้มาบวช
อืม ก็เลยได้มาบวช
แม่น
ตั้งใจก่อนหน้านี้บ่ว่าสิได้บวช
ตั้งใจก่อนหน้านี้บ่ได้คิดเลย
อ๋อย้อนฝันเห็นพญานาคฝันเห็นยมทูตและก็คืนสุดท้ายมีเสียงกระซิบ
แม่น
บอกว่าบวชบวชบวช
แม่น
ก็เลยตัดสินใจบวช
แม่น
อ่า
บ่ได้เตรียมงานบ่ได้หยังเลย
บวชเลย
บวชเลย
ว้าย
อืม
บวชเลยโทรมาหาพระอาจารย์
ครับ
โทรมาหาทางครอบครัวว่า อีกประมาณบ่เกินอาทิตย์สิบวชเด้อส่ำนั้นล่ะ
อืม
ก็ได้บวชเลย
อ๋อแสดงว่าเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด
อยู่พู้นกรุงเทพสมุทรปราการพู้น
อยู่ อยู่สมุทรปราการ
แม่นเป็นนักร้องเป็นหมอลำพร้อม
อื
โอ
ม
้
มาบวช
อ่า <laughs> ก็บ่ได้มีความตั้งใจที่มาบวช่
งวด บ มีมัน
ได้
จั่งหนึ่งก็คือ มันเป็นหลายหลายอย่างหลายหลายทางหลายหลายแนวก็ มี หลายหลายอย่างพ่อเพิ่นเสียไปแล้วก็ของพ่อเพิ่นก็มาอยู่นำก็มีนะ
อืม
มันก็ปัวคนแหน่รักษาคนแหน่ เป่าแหน่หยังแหน่มันก็หลายหลายอย่างมันก็ กลายเป็นว่าเราต้องหาบารมีเจ้าของนำก็บ่อันนี้ก็อาจสิมีเกี่ยวที่เขาเอามาจุติเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยได้มาบวช
อืม
พอของมาอยู่นำบทสวดบทกงคาถงคาถามาเป่าหัวให้พระเจ้าโยมเขาเจ้าได้ดีได้นั่นหายเจ็บหายป่วยหายหยังมาก็ บ่ได้คิดบ่ได้เรียนมันจื่อได้เองมัน
อืมอื
ค่ะ
ก็แปลกคือกันเดะ
ม
แต่ว่าข้อยสิบอกว่ามื้อเช้านี้มันมีอีกเทื่อหนึ่ง ซึ่งสิไปกินตื่นมาว่าสิฉันน้ำร้อนก่อนนะยกวางเสาศิลาฤกษ์เสาเอกเสาโท ตักน้ำร้อนไว้ลืม หลบมาพัด แก้วน้ำร้อนเจ้าของมันเย็นแล้ว
ครับ
มดสองหัวมากินจั่งใดบุ เทพเทวดามาจุติจั่งใดก็ยังเอาไปให้โยมเบิ่งมดมันมาจั่งใดมันมีสองหัว
หมดสองหัว
ค่ะหมดสองหัว
แม่น
กินน้ำร้อนน่ะ
มดแดงเรานี่มันมีสองหัว เพิ่นเห็นหลายอยู่
อืม
มื้อเช้าเอาไปให้ถือไปให้เพิ่นเบิ่งอยู่
ครับ
เด้อโยมนี่มดสองหัว
อืม
มดแดงที่อยู่บนต้นไม้แบบนั้นบ่ค่ะ
ใช่มดแดงที่เราแหย่ไข่มดแดงกินนี่แหละ
อ๋อ
อืม
มันมีสองหัว
ค่ะ
อืม
มันมีหัวแบ่งออกคือจั่งหางขี้เกียจสองหางนั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
นั่นล่ะก็บ่รู้ว่าอิหยังเพิ่นมาจุติเพราะมานั่งกรรมฐานอยู่นี่ได้
อืม อืม
พักหนึ่ง
ครับ
มดกับแก้วเนาะตีเป็นเลขได้ไหมเนี่ย
บ่ตี
ไม่ตี
สิเอาแล้วตัวเลขที่พระอาจารย์ได้ในงวดวันที่1เมษายนนี่ พระอาจารย์ได้มาจากไหนครับ
พระอาจารย์บ่ได้ให้เดะ
ครับ
สิให้เพิ่นเป็นคนให้
ให้ผู้ใด ผีที่ว่านั่นบ่
แม่น
อื
ผีบอก
ให้ผีบอก
ม ให้ผีบอก
พระอาจารย์บ่บอก
อืม
เพราะมัน ผิดศีล
ผิดศีลเนาะผิดศีลพระ
อืม
นะครับ ผีนี่อยู่บริเวณวัดเฮานี่บ่ครับ
อยู่นี่แหละ
อ๋อ
รอบรอบเรานี่มีแต่ผีเดะนี่อยู่กับผีเดะนี่
อายุตอนนี้นั่งเว้ากันนี่อยู่ใกล้ๆเมรุเนาะ
เขียนมา
อยู่กับผีทางหลังน่ะเป็นเมรุเดะทางหลังเจ้าเห็นบ่
อืม
อยู่กับผีเดะนี่บ่ได้อยู่กับ
<laughs> ครับที่นี่พระอาจารย์สื่อสารกับผีได้หรือว่าจั่งใด
บ่ได้ว่าสื่อสารได้เขามาให้เห็นแหม
เห็นเป็นโตนี่นะ
มาให้เห็นเลย
แม่น
ห่วย บ่ย้านบ่ครับ
บ่ย้านแหล้วคันย้านก็บ่ได้มาอยู่แหล้วเนาะ
<laughs> ผีเป็นตาย้านบ่ครับ
บ่คนเป็นตาย้านกว่า
บ่
แม่น คนเป็นตาย้านกว่าผีเด้อโยม
อืม ครับ แต่ผีนี่บ่เป็นตาย้านเนาะ อ๋อถ้าเห็นนี่ก็บ่เหลือแหละครับ
ให้เพิ่นบอกเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สาธุโอมสีมสีกุโกนิวานะกุตากุเดโกนะกุตากุนะกุนะกุติพุทธังนะอิมังตังนะตระโยตินะมาอุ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 มาตินะติอันสาติสัทธาเทวนาพุทธปฏิมาอุตุระ เอ้า บอกเด้อคันสิให้เขาสร้างศาลาก็บอก
เปิดก่อนครับเปิด
ค่ะ
แต่ว่า บอกไปสองสามคนแล้วเดะ
บอกตัวเก่าบ่เนาะค่ะ
แนวนี้แหละเพิ่นบอกหลวงพี่ก็บ่รู้ดอกว่าเลขอิหยัง
อืม บ่บอกกันเนาะว่าถ่าย
นี่ค่ะเลขผีบอก เด้อค่ะ แปลเอาเด้อค่ะ เป็นเลขตัวใดก็แปลเอาเด้อค่ะ มองไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนตาไม่เหมือนกันเด้อค่ะ
นั่นแหล้วเพิ่นบอกจั่งซั้นก็ให้เพิ่นเขียนให้
อ๋อท่านผู้ชมตีเป็นเลขหยังเนาะฮะนี่เนาะ พระอาจารย์บ่เว้าให้มันเป็นโตเลยบ่ ถ้าสายตาของพระอาจารย์เบิ่งเอา
บ่รู้เลขนั่นแหล้ว
<laughs> เอาเว้าบ่พระอาจารย์แนมเห็นเป็นโตอย่างแนว
บ่รู้คือกันเด้อ ทางที่บ่อยาก เว้าบ่ได้เนาะ
อ๋อ โอ้ก็อยากว่าอยากสร้าง
มันสิผิดศีล
บ่ผิดดอกเอาตามสายตาพระอาจารย์น่ะแหมบ่ได้บอกเลขเพียงแต่ว่าที่ผีเพิ่นจับมือเขียนนี่ พระอาจารย์ในสายตาของพระอาจารย์เองนี่
น้ำมันเหี่ย มีน้ำอยู่เก้าแก้ว
น้ำ
น้ำเก้าแก้ว
น้ำมันเหี่ย
น้ำมันเหี่ย
ลงแปดเทื่อ
ลงแปดเทื่อ
มีคนถืออยู่สองคน
อ๋อ
หืมเอาไม้มาแล้วครับหลวงพี่
ปริศนาค่ะ
เอาไม้มาแล้วหลวงพี่
น้ำมันเหี่ย
น้ำเก้าแก้ว
น้ำเก้า
น้ำเก้าแก้ว
น้ำเก้าแก้ว
แก้ว
เอาภาษาไทยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
คนสิได้ฟังนำหลาย
ค่ะ
ครับผม
น้ำเก้าแก้ว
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 ถือลงมาหก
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 แปดครั้ง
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 ถืออยู่สองคน
ถืออยู่สองคน
ถืออยู่สองคน อ๋อ
อ๋อครับ
9682ค่ะ
แปลนะครับ FC นะครับผมแปลเลยนะครับ
นะครับตามที่จับใจความนะครับและก็ท่านผู้ชมเบิ่งเอา
แปลเอานะครับเด้อ
นะครับ
FC
น้ำ
9682ค่ะ
9682
อ่ะ
เอาก็บ่ฮู้แล้ว
บรู้แล้วนะครับท่านผู้ชม
เอาท่านผู้ชมอาที่
แปลแล้วนะครับผม
ไอ้นี่นี่คือ6อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
หก
ไอ้นี่คือ9
ค่ะ
ครับ
ไอ้นี่คือ
ค่ะ
ครับ
8ไอ้นี่คือ
สอง
ค่ะ
2อ๋อสรุปแล้วเลขมันจะมีอยู่4ตัว
หกเก้า
6
แปดสอง
6982 นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
ครับ
เลขผีบอกเด้อค่ะ เลขผีบอก
แล้วพระอาจารย์ไอ้ ที่ว่า ได้7งวดติดนี่ ได้มาจากไหนครับ
คิดอยากซื้อคิดว่ามันมีมันก็มีแหม บ่ได้มีสูตรบ่ได้มีคำนวณบ่ได้มีอิหยังเลย
คิดอยากซื้อ
แม่น
แล้วงวดนี้พระอาจารย์บ่อยากคิดในบ่
แนวคนบ่มักซื้อเลขปานใดแต่ก็มักอยู่หั้นล่ะ
เอามักอยากซื้อตัวใดงวดนี้จ้าเอา
ในใจบ่
ครับ
ในใจคิดว่าเลขมันสิออกตัวเก่า
ตัวเก่านี่มันมี2ในพระอาจารย์
ก็บ่รู้ล่ะคิด
มันมี2 หางไหม
ก็นี่ไงสองก็มีไง
บ่รู้คิดว่ามันสิออกตัวเก่า
งวดเมื่อกี้เลยก็เงี้ยก็
งวดเมื่อกี้ออกเจ็ด
78 กับ
62 26
เออ6 626กับ78
เนี่ยตัวเก่าคันเกินตัวเก่าก็ประมาณแต้มเดียวจังซี้นะคนขึ้นซื้อคนขึ้นลงเลย ในใจอยากซื้อนะ
ในใจอยากซื้อ
หลวงพี่บอกว่า เด็กสิออกตัวเก่า
เลขสิออกตัวเก่า
คันหนีตัวเก่าคือแต้มเดียว
หนีตัวเก่าขึ้นหรือลง
คิดว่าเลขสิน่าสิขึ้น
สิขึ้น
อืม
นะครับ ถ้าขึ้น78มันก็สิเป็น79
ครับ
62มันก็จะเป็น เมื่อกี้26มันก็จะเป็น27
ก็คิดว่าน่าจะขึ้นหลายกว่าลง
ไอ้นี่เป็นตัวเลขของพระอาจารย์คิดเนาะ
ที่มัก
นะครับเอาพระอาจารย์ฝากหยังหอด ญาติโยม FC นะครับ
ก็ อยากให้ว่า เราทำอะไรก็ได้ อย่างมงายจนมากเกินไป
ครับ
อย่าคิดสิ่งที่มัน เห็นกับมันไม่เห็นมันมีอยู่จริง
ครับ
บางทีคำพูด คำสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่สิ่งที่เรา รู้สึกนั้นก็คือ สิ่งที่เราเห็นสัมผัสได้และสิ่งที่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเขาสิมาให้เลขให้โชคให้ลาภอีหลี ก็ อย่าลืมมาสร้างศาลา ช่วยกันเด้อ
ครับผม
ครับผม
ถ้าโชคก้อนนี้ก็ไปตกนำผู้ใด บ่ต้องถวายพระอาจารย์
พี่บอก
บาทหนึ่งก็บ่เอา
ครับ
ค่ะ
ถวายวัดอย่างเดียว
ครับผมสาธุสาธุครับ
ค่ะ ส
อายุวั
ผม
าธุ
ณโณสุขังพลังนะเมตินะจาริติมะอะอุรวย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 
ครับผม
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ เนาะ
ประมาณนั้น
พี่บอก มันบ่ทันแล้วได้พระอาจารย์นี่
เนี่ย
แม่นบ่
บ่มันสิตามมาอีกสองช่องอยู่แม่นบ่
ค่ะ
นะ
นี่ค่ะ คือเลขผีบอกเด้อค่ะ
นั่นแหละผมว่าถามแน่ว่าซั่น
เลขผีบอก
บ่าวซักก็บ่ถามอะ
พอโยมเพิ่นมานำเลยเปล่านะ เพิ่นมาถามเลย
จดไว้เด้อค่ะ แคปไว้เด้อค่ะ
คือผู้ฟัง
ชอบก็จัดเนาะค่ะ
อะไร
งวดแรก
อะไร
ของ
เดี๋ยวสิเอ้ยถ้าเราชอบแล้วจะจัดอ่ะ
เพชรพารวยเด้อค่ะที่มาถ่ายงวดแรก
ได้ไหม
ถูกเด้นี่
อุ้ยดาวพระอยู่นี่
บ่ได้ท้ายค่ะ
ชอบขจัดมาซะ
ชอบก็จัด
เฮ้ย